ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเตรียมพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 ค่ะ นายวรณัฐ หนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะได้เป็นประธานในการประชุมฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุในพื้นที่ภัยพิบัติซ้ำซากเป็นการบูรณาการแผนการปฏิบัติในระดับพื้นที่ระหว่างหน่วยทหารจิตอาสาพระราชทานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนในการเตรียมความร่วมมือเตรียมความพร้อมถึงสถานการณ์เหตุภัยพิบัติแบบออนไลน์ผ่านทางระบบซูมณห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีพลตรีอนุสรณ์โออุไรเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 เป็นหัวหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ของศูนย์อำนวยการจิตอาสาภาค 4 ผ่านทางระบบซูมค่ะ
โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับได้มีการจำลองเหตุการณ์นะครับเกิดพายุโซนร้อนพระพิรุณบริเวณอ่าวไทยตอนล่างขึ้นฝั่งบริเวณอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาซึ่งทำให้เกิดฝนที่ตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและคลื่นซัดฝั่งตั้งแต่การก่อเหตุเกิดการขอไปครับตั้งแต่ก่อนการเกิดภัยระหว่างการเกิดภัยและหลังการเกิดภัยโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับได้แนะนำแนวทางการดำเนินงานพร้อมมอบหมายให้กับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาดำเนินการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุที่เกิดภัยพิบัติซ้ำซากอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติและอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูฝนปี 2565 ครับ